มาต่อค่ะ น้ำเต็มถ้วยยางเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขี้ยางเต็ม ใช้ตะขอค่ะ เกี่ยวออกมาไม่ต้องไปจับขี้ยางนะคะ ให้เหม็นมือค่ะ สำรวจขี้เส้น หินยาง กรีดง่ายๆค่ะ เหมือนเรากรีดหน้าต่ำนั่นแหละค่ะ แต่ขอพิเศษ
ได้มาจากไหนตะขอ
รีดลงมาเลยค่ะ แต่ขอมาจากมีดกรีดยางมาริสานะคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ล่ะ
สนใจทักมาหาเลยค่ะ
ใช้ยังไงใช้ดูหน่อย อ๋อ ไหนดูตะขอใกล้ๆหน่อยสิ มันปรับเปลี่ยนได้ไหม
ถอดออกถอดเข้าได้ค่ะ
อ๋อมีน็อตด้วยปรับเปลี่ยนได้มีดหมดก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เด้อพี่น้อง
ดึงที่เส้นออกก่อน
อยากได้สั่งมีดกรีดยางมาเลสาเด้อครับ
เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ กรีดง่ายๆสบายๆชิวๆ
ร้อยหกสิบไม่แพงครับส่งถึงบ้านเลย
อ่า ไม่ต้องไปจับค่ะ
ชีวิตดีเนาะตั้งแต่มีตะขอเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใดมีชีวิตมือบ่เหม็นกันนี่แหละครับ
ถุงมือก็ไม่ต้องใส่
ตะขอ ซื้ออันเดียวคุ้มได้หลายปี
เนี่ยเราสามารถเกี่ยวออกมาได้ค่ะ
อันนี้ประสงค์อีหลีครับผม บอกเขือกบอกเคี้ยงคือว่า เห็นที่แรกก็ย่าน พอบ่มีตะขอเรากรีดว่าเป็นเลยครับ ใช้งานง่ายสะดวก
นี่มาดูไป มาดูหน้าต่ำของเราค่ะ ถอดออกค่ะ ถอดออกจากด้าม สำรวจขี้เส้นก่อน